Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ถึงแม้ว่าแพ็ค Showtime National Teams ตรงนี้เนี่ยที่เราเลือกฟรีกันได้ ไอ ดี ละ หนึ่ง ตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ไปใช้กันบ้างแล้วนะครับผมบางคนก็เลือกเฮนเดอร์สันบางคนเลือกเป็นโรเบอร์สันบางคนเลือกเป็น Bernado Silva หรือว่า Marquinhos ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าก็อาจจะมีบางคนที่กำลังคิดว่าเออต้องอัพแบบไหนถึงจะเล่นดีนะครับผม ทั้ง สี่ ตัวเนี่ยค่าพลังไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขเรื่องของ booster เรื่องของโค้ชอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมเนื่องจากได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะบางตัวเนี่ยก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังแบบหาแนวทางการอัพนะครับผมเชื่อว่าก็มีหลายที่เนี่ยก็แนะนำแนวทางการอัพมาตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าขอลองเล่นจริงๆก่อนแล้วก็ไปลองเล่นมาบางตัวแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการอัพสำหรับ สี่ ตัวนี้แบบอัพจริงให้ดูเลยทั้ง สี่ ตัวนะครับตามวิธีของผมที่ผมไปลองเล่นลองผิดลองถูกมาบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูของจริงทั้ง สี่ ตัวเลยว่าอัพแบบไหนกันบ้างนะครับเผื่อบางคนจะลองเปลี่ยนมาอัพแบบที่ผมอัพนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าผมชอบที่สุดแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ Bernado Silva ก่อนนะครับผมอ่ะ ไอ ดี นี้ก็คิดว่าจะเลือก Bernado Silva ด้วยพอดีเลยนะครับก็ขอเลือกเลยนะครับผมป้าบเข้าไป เปี้ยงเข้าไปโอเคเพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ทำ Full Team Manchester City ไว้นั่นเองนะครับ ผมไปเล่นมาแล้วนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เลือกไว้ก็ไม่เป็นไรคุณดูเป็นแนวทางไว้เผื่อเผื่อคุณอาจจะมีหลาย ไอ ดี นะครับผมอ่าเดี๋ยวจับใส่ทีมนิดนึงนะครับผมได้มาแล้วนี่เป็นทีมแมนซิตี้ที่ทำไว้นะครับผมก็เอ่อมีการ์ดไฮไลท์ที่เป็นการ์ดเก่าของ Bernado Silva อยู่นะครับอ้าวคลังเต็มเว้ยอ่ะเคลียร์คลังมาเรียบร้อยนะครับผมนี่จริงๆตำแหน่งตามการ์ดของเขาจะเป็นปีกนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองเล่นนะครับผมคิดว่าเอามาเล่นเป็นกลางรุกหน้าน่าจะเหมาะกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแผนการเล่นนะเพราะส่วนใหญ่ช่วงนี้เราไม่ค่อยใช้แผนที่มีปีกกันมากนักนะผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองอัพดูนะก็มาเล่นเป็นกลางรุกเลยด้วยกันเพราะว่ามันเป็นสไตล์ Creative Playmaker อยู่แล้วนะครับผมถ้ากด auto ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวให้ดูค่าพลังข้างในก่อนนะมันจะได้แบบหนึ่งร้อยสองก่อนนะครับผมนี่นะครับ Creative Playmaker นะครับเล่นกลางรุกได้เล่น ซี เอ็ม เอฟ ได้เล่นปีกขวาได้นะครับผมแต่ถ้าจะให้แสดงผล Playmaker เนี่ยก็ต้องเล่นปีกปีกสูงหรือไม่ก็เป็นกลางรุกนะครับมี Double Touch อยู่แล้วนะครับสกิลพิเศษจะเป็น Visionary Pass นะครับซึ่งเป็นตัวที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเป็นหลักนะครับคือก็เลยอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเอาไปยืนเป็นปีกแต่จริงๆปีกมันก็เล่นได้แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีปีกที่มีความเร็วมากกว่านี้มีความพลิ้วมากกว่านี้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เล่นแผนที่มีปีกอย่างที่บอกไปเนี่ยนะถ้า auto ไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าค่าพลังเนี่ยมันจะออกแนวไปแบบเลี้ยงบอลครองบอลซะมากกว่าซึ่งปัจจุบัน patch นี้เนี่ยเราก็จะต้องแบบดู passing ด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นทำหน้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับถ้า auto ไปอะครับ passing มันจะไม่ถึงเว้ยเนี่ยมันจะมี แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดใช่ปะ low pass ร้อยสิบ pass ตรงนี้นะจะไม่ถึง เก้าสิบ นะครับซึ่งผมคิดว่าเราจะต้องดันตรงนี้นะนะโดยโดยเฉพาะถ้าเกิดเอามายืนเป็นกลางรุกแบบเนี้ยยังไงค่าการจ่ายบอลตรงนี้ก็สำคัญเลยนะครับผมอาจจะต้องเริ่มที่ booster ก่อนนะครับ Booster ที่แนะนำนะครับผมของ Bernado Silva ก็คือ booster สายจ่ายบอลครองบอลนั่นคือตรงตรงตัวเลยนะครับก็คือ booster เทคนิคนะครับผมเทคนิคเนี่ยมันจะไปเพิ่มเรื่องของ passing นะครับผมแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลด้วยในตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีแบบ select booster นะครับผมก็ใช้เป็น random booster ไปสุ่ม booster ประเภทอื่นก็ได้ที่มันใกล้เคียงกันอย่างเช่น passing เรื่องของเอ่อ fantasista striker instinct นะครับผม agility อะไรพวกนี้นะแล้วแต่ว่ามันเป็น booster ของสายตัวรุกนะครับผมก็ก็เพิ่มได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นผมนะ ไอ ดี นี้ก็ทำเน้น full team นะครับก็ขอใช้ select booster เลือกไปเลยแล้วกัน หนึ่งร้อย ชิ้นฮะเพราะมีเยอะนะครับผมนี่ใช้ booster เทคนิคไปเลยนะครับผมป้าบเข้าไปนะฮะจะได้ หนึ่งร้อยสาม ถ้าเป็นโค้ชอโมริมหรือโค้ชบางคน แต่บางคนก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยสาม นะ ถ้า auto ก็ได้ หนึ่งร้อยสาม นะครับ แต่ผมดูแล้วคือผมไปลองเล่นแล้ว คืออย่างที่บอกอ่ะบางทีบางตัวนะเราอาจจะต้องยอมรับที่แบบจะเอา overall ให้ให้ drop ลงมาสักแต้มหนึ่งนะครับผมถึงจะถูกใจไส้ในนะครับผม Bernado Silva ก็เหมือนกันฮะให้ดูนะ ถ้าเราใส่แค่ booster แล้ว auto แล้วเอา หนึ่งร้อยสามครับ passing มันก็ยังไม่ถึง เก้าสิบ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับแล้วก็บางโค้ชนะครับบางโค้ชอาจจะต้องยอมรับที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับเราอาจจะต้องลดที่ dribbling หน่อยนะ dribbling จาก สิบสอง เหลือ สิบเอ็ด นะครับปาบเข้าไป Dexterity นะฮะอันนี้คือ speed ต้นนะครับแล้วก็เกมรุกนะครับเดิมทีถ้าเกิดเอาไปเล่นเป็นปีกอะ speed ต้นเราอาจจะให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าถ้ามาเล่นเป็นกลางรุกตรงนี้มันก็สำคัญแหละแต่เป็นตัว playmaker เราเอาเรื่องของ passing สำคัญด้วยนะครับสำคัญมากกว่าไหมนะครับผม Dexterity ผมจะลดลงเหลือ เก้า นะครับทีนี้เราจะได้ Progression Point คืนมา หก point นะครับผมเอาไปใส่ที่ passing เลยฮะปึ้งปึ้งปึ้งนี่ passing จะเป็น เจ็ด นะครับก็จะเป็น สี่ เจ็ด สิบเอ็ด เก้า แปด สี่ เจ็ด สิบเอ็ด เก้า แปด นะครับปึ้งแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะ overall ข้างนอกเราอาจจะต้องยอมรับที่ หนึ่งร้อยสอง แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะไปลองมาแล้วก็ก็รู้สึกชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่า passing เราจะได้ low pass lofted pass ขึ้น เก้าสิบเอ็ด ทั้ง สอง อย่างแบบนี้นะครับ แต่ dribbling เราจะลดลงนิดนึง เมื่อกี้มันมีร้อย ร้อยนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า ไปปลายก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแน่บางคนอาจจะไปเพิ่ม shooting นะครับ ไปเพิ่มลูกโค้งเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่วิธีการนะครับผมด้วยความที่ไปลองมาบ้างแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะชอบแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าใครเอาไปยืนเป็นปีกนะครับผมก็อาจจะอัพแบบ auto นะครับหรืออาจจะไม่ได้เน้น passing แบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับสำหรับ Bernado Silva นะครับผม skill ที่ติดตัวมานะครับผมก็มี double touch อยู่แล้วแต่ไม่มี sole control นะฮะก็ใส่ sole control เพิ่มเข้าไปนะครับ Fighting Spirit ไม่มีก็ใส่เพิ่มเข้าไป แต่ถ้าเป็นพวก skill passing อะไรพวกนี้ก็มีครบครันอยู่แล้วนะครับหรืออาจจะไปใส่ Marseille Turn เพิ่มก็ได้ถ้าเกิดใครชอบ skill move นะครับประมาณนี้ฮะ Bernado Silva นะครับผมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่เป็นสาย full team แมนซิตี้นะครับผมถึงแม้ว่าโลโก้ข้างนอกจะเป็นโลโก้ทีมชาติก็ตามนะครับอ่ะไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อมาครับอ่าถ้าดูจากทีมผมตรงนี้นะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้เอ่อแอนดรูโรเบอร์สันหรือไม่นะครับแบ็กซ้ายนะครับผมที่จริงๆอ่ะมันมีหลาย ไอ ดี ที่ผมเลือกเอ่อแอนดรูโรเบอร์สันไปนะครับผมแต่ว่าเพื่อให้มันครบแบบทุกๆตัวที่จะแนะนำแนวทางการอัพสำหรับคลิปนี้เนี่ยแบบอัพของจริงเลยนะเราไม่ดูจากแอปนะครับผมดูของจริงเลยนะฮะคือ ไอ ดี เนี้ยเหมาะสมที่จะเลือกเป็น Marquinhos นะครับเพราะว่าเซนเตอร์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีแค่โทนี่อดัมใช่ป่ะแล้วก็มีตัวหนึ่งของปารีสที่เป็นการ์ดแจกฟรีนะครับแต่มันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับแถมฟันบุยเตนก็มีแค่หนึ่งดาวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นขอ เลือกเป็น Marquinhos ใส่ ไอ ดี นี้นะครับผมเลือกมาเลยจ้า จะได้ครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับผม จัดไป เพื่อ เรียบร้อย จริงๆไส้ในมันก็จะเป็นสโมสรปารีสนะครับผมซึ่งถ้าใครทำ full team ปารีสเนี่ยก็จะเลือกตัวนี้ไว้ก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่กลางรับผมมีทั้งแฟรงค์ไลกาแล้วก็อันเดรียปีโลอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่เลือกนะครับผมอันเดรียเฮนเดอร์สันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปีโลเอ้ยเดี๋ยวเฮนเดอร์สันค่อยว่ากันตัวต่อไปเนาะใส่ไปเลยบุยเต้นมาแทนตัวนี้ด้วยอ่ะป้าบเข้าไป auto ไปปุ๊บ ได้หนึ่งร้อยสองก่อนนะฮะตัวนี้ก็ไปสูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยสามเหมือนกันนะครับผมให้ดูค่าพลังข้างในแบบ auto ก่อนนะกันนะครับผมถ้าเป็นเซนเตอร์แบ็กอะครับเราจะดูหลักๆที่เกมรับสี่อย่างใช่ไหมตรงนี้นะฮะเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะครับมันก็ดูไม่ได้มีอะไรที่ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมตามเกรดของการ์ดฟรีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณต้องดู speed ด้วยนะ เซนเตอร์ต้องดู speed ด้วยจุดอ่อนของ Marquinhos คือความเร็วครับความเร็วเนี่ยไม่ถึงแปดสิบด้วยซ้ำนะครับถ้าแบบยังไม่ได้ใส่ booster นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะดัน speed หรือความเร็วตรงนี้ไปเก้าสิบอะบอกเลยว่าเราจะต้องลดเกมรับเยอะมากมันก็เลยขาดความสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรที่ไม่ควรแบบตะบี้ตะบันนะครับผมก็ไม่ควรตะบี้ตะบันไม่ควรจะดันขนาดนั้นนะครับก็เอาเป็นว่า speed เนี่ยเอากลางๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือได้แค่แปดสิบบวกแหละนะได้แค่สีเขียวนะครับไปถึงสีฟ้าไม่ได้นะครับไม่งั้นเกมรับมันจะแบบหล่นลงมาเยอะเลยนะครับผมนะแต่ถ้าได้เรื่องของแรงปะทะนะก็คือความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็พลังกระโดดแหละคือถ้าให้นึกภาพก็คล้ายๆกับลูเบนดีอาร์สไหมแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ช้ากว่าลูเบนดีอาร์สมันมีบางร่างที่เร็วนะครับผมมันก็แล้วแต่ว่าเราคุณไปคุณเคยจับร่างไหนไปแล้วคุณประทับใจร่างไหนนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ booster ก่อนแล้วกันนะครับถ้า booster ที่มันจะเพิ่ม speed เพิ่มความเร็วได้มันก็คือ booster shutdown นั่นเองนะครับผมผมมีแบบสุ่มอยู่สามชิ้นเดี๋ยวลองดูซิว่าจะออก shutdown สักชิ้นนึงแบบว่าเปิดบอลริมเส้นนี่ผมใช้ภาษาไทยด้วยนะครับผมสลับกันไปเปิดบอลริมเส้นอ้าว ทำไมอะ ซ้ำเฉยเลย ความอึด ความอึดนี่คืออะไรวะ <laughs> dueling บ้าไม่ใช่ อ๋อ hard worker <laughs> เปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้ว hard worker จริงๆ ผมจะบอกว่า Marquinhos เนี่ย ค่าพลังมัน standard นะครับ คือคือไอ้คำว่า standard คือแบบ เราจะปรับลูกเล่นอะไรไม่ได้มาก อย่างเช่นพวกบักเซนเตอร์บางคนนะสมัยใหม่ที่ออกมาเราแบบจะดัน speed ให้มันขึ้น เก้าสิบ ใช่ป่ะ แต่อย่างที่ดูเมื่อกี้เนี่ย Marquinhos มันอาจจะแบบไม่ได้ดันขึ้น เก้าสิบ ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราต้องไปลด defending เยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ booster เม็ดที่สองที่เราที่เราเปิดได้หรือสุ่มได้เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเน้นก็ได้นะ เพราะยังไงมันก็อาจจะแบบไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าแบบผมเชียร์จริงๆนะ ถ้าเป็น booster จริงๆ ก็คือ booster shutdown นะครับ shutdown ที่เพิ่ม speed นะครับเป็น booster มหาชนของเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับเพิ่มความเร็วด้วยเพิ่มเรื่องของเกมรับด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากเปลืองไงผมมี Select Booster อยู่สองหลายชิ้นนะฮะแบบเลือกได้อะนะผมก็เลยแบบอันนี้เป็นตัวฟรีด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องไปตามล่าอย่างอื่น เอาไปใส่ตัว booster เอาไปใส่ epic ที่มันแบบใช้ทองเปิดตามล่ามาเนี่ยผมก็เลยขอประหยัดไว้เมื่อกี้สุ่มได้เป็น hard worker ได้ก็โอเคเลยนะครับเก็บไว้แล้วมันทำให้แบบหนึ่งร้อยสามด้วยนะครับเอาแล้วพี่ไม่ได้ปรับค่าพลังเลยครับถ้า อย่างที่บอกอะครับ มันเป็นแบบ standard ที่เราปรับลูกเล่นมากไม่ได้ครับทุกคน Hard Worker เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ไปเพิ่ม speed เหมือนกับ Shutdown นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นการ์ดเกรดการ์ดฟรีไง ผมก็เลยอยากจะเก็บ Select Booster ไว้สำหรับใครที่แบบเปิด Marquinhos แล้วได้ Marquinhos เลือก Marquinhos มาเนี่ยนะก็ก็แนะนำถ้าเอาแบบเจาะจงเลยก็คือ Booster Shutdown นั่นแหละนะครับ แต่ผมสุ่มได้มาแบบนี้แล้วก็ไป ร้อยสาม แล้วด้วยนะครับผม Hard Worker มันก็เป็น booster ของแบบสายอึดด้วยนะครับผมก็เพิ่มเกมรับด้วยอะไรด้วยไม่เป็นไรนะครับก็คงไว้แบบนี้แล้วกันนะครับผมแล้วค่าพลังควรปรับหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกไปอ่ะมันเป็นแบบ standard ที่เราแบบเราดันไม่ได้มันจะเป็นมันจะไม่เหมือนกับเอ่อเซนเตอร์หรือแบ็กบางตัวที่เราไปปรับค่าพลังเป็นสายเซนเตอร์อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น Marquinhos นะครับผมเชียร์ auto คืออัพ auto ไปนี่แหละเหมาะที่สุดแล้วนะครับผมมันจะแต่งอะไรมากไม่ได้นะครับบางทีอะไรที่มันไม่พังก็อย่าไปซ่อมนะเออต้องใช้คำนี้นะอะไรที่มันไม่พังอย่าไปซ่อมไม่ใช่ว่าออกมาทุกตัวทุกตัวต้องปรับแต่งหมดนะบางตัวหลายตัวด้วยซ้ำที่ auto เหมาะที่สุดนะครับผมโดยเฉพาะเซนเตอร์แบบสายเซนเตอร์เลยไม่ได้เป็นสายแบ็กมาอัพเป็นสายเซนเตอร์นั้นนะควรปรับนะแต่นี่สายเซนเตอร์อัพเซนเตอร์เลยนะครับผมแล้วก็ speed มันดันขึ้น เก้าสิบ ไม่ได้ด้วย ปรับยากด้วยเพราะฉะนั้น auto ดีที่สุดนะครับสำหรับ Marquinhos นะครับผมส่วน skill skill ที่ติดตัวมามี heading rotate pass man marking defense blocker ส่วนใหญ่ปกติถ้าเป็นเซนเตอร์อ่ะแบบตัว Show Time อะไรเงี้ยมันมีเซนเตอร์ไอ้มันมี skill มาครบครันอยู่แล้วนะครับก็ขาด sole control นะครับผม <laughs> skill มหาชนใส่เข้าไปนะครับผม passing นะครับผมเอาไว้วางไกลๆ weighted pass ก็ควรเก็บไว้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสาย build up นะเป็นเซนเตอร์สาย build up นะครับผมไม่มี weighted pass ก็ไม่ก็ควรจะต้องหาเพิ่มนะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับส่วน skill ที่เป็น skill พิเศษก็คือ aerial force นะครับอันนี้ก็มีติดตัวมาอยู่แล้วนะครับผม sliding ก็ไม่มีนะอันนี้คือ skill จำเป็นเลยของ patch ปัจจุบันนะ sliding tackle เนี่ยควรจะต้องมีเลยนะครับผมก็อะไรที่ขาดก็ใส่ไปนะครับสำหรับ Marquinhos นะครับ Sole Control Sliding Tackle Weighted Pass นะครับแล้วก็ Fighting Spirit Fighting Spirit มีอยู่แล้วนะนี่นี่นี่เออจอผมบังอยู่นิดนึงนะประมาณนี้ครับเป็นตัวที่ถ้าเกิดใครขาดเซนเตอร์ก็เลือกไว้ไม่เสียหลายครับผมอย่าง ไอ ดี นี้ผมขาดเซนเตอร์นะครับผมก็เลือกไว้เพราะผมมีกลางรับอยู่แล้วผมมีแบ็คอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ปีกก็มีอยู่แล้วด้วยนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนเลือกมาแล้วนะครับเล่นไปแล้วทำไมผมอัพ auto เล่นไปแล้วไม่รู้สึกไม่ถูกใจอะไรเลยเงี้ยมันมันมันมีหลายปัจจัยอะนะมันมีหลายปัจจัยนะครับผมไม่ใช่แค่การอัพอย่างเดียวนะครับผมลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคฮะสำหรับ Marquinhos ก็ประมาณชนี้ครับผม คนต่อมาครับ มันมีประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับ ระหว่าง Jordan Henderson ร่างนี้เนี่ยกับแฟรงค์ไรการ์ดที่อยู่ใน Daily Game กิจกรรมยิงจุดโทษนะ บางคนบอกว่าอะไรนะ ถ้าถ้ามีแฟรงค์ไรการ์ดอยู่แล้วเนี่ยเฮนเดอร์สันอย่าเอามาเลยเปลืองอะไรแบบนี้ แต่ว่าบางคนว่าเออผมเลือกไปแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วแต่มุมมองว่ะนะบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าว่าไม่ดีนะเฮนเดอร์สันเนี่ยก็จะเป็น anchorman ซึ่งเป็นจุดเด่นที่แบบว่าหลายคนอยากได้เลยนะครับผมผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งถ้าเป็น ไอ ดี ที่ผมยัง ไม่มี Anchorman หรือว่าผมเปิดไม่ได้แฟรงค์ไลการ์ดอ่ะผมก็จะได้ Jordan Henderson มา ผมก็เลือกมานะฮะหรือว่าบางคนอาจจะเลือกเอ่อมีแฟรงค์ไลการ์ดอยู่แล้วในได้เล่นเกมเนี่ยก็เอามาเสริมแบบให้แน่นๆขึ้นอีกก็ก็โอเคนะครับผมเฮนเดอร์สันร่างนี้เนี่ยเป็นวัยปัจจุบันนะครับผมคืออีกหนึ่งข้อดีก็คือว่าเอาไปเล่นอีเวนต์ได้บ่อยด้วยนะครับผมอีเวนต์ทีมชาติก็ทีมชาติอังกฤษมีตัวเยอะอยู่แล้วอีเวนต์พรีเมียร์ลีกนะครับก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับเนาะมันก็จะใช้บ่อยนะครับสำหรับใครที่แบบเอาไว้เก็บอีเวนต์นะครับผมและสไตล์ Anchorman เนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบเน้นยืนแน่นๆอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู auto ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็ไป หนึ่งร้อยสาม ได้เหมือนกันนะถือว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขของโค้ชแล้วก็ booster เช่นกันนะครับผม auto ไปเนี่ยถ้า booster ไม่ตรงสายหรือว่าอัพโค้ชไม่ตรงสายมันก็จะไป หนึ่ง หนึ่งร้อยสอง ก่อนนะครับผมสกิลพิเศษเนี่ยเป็นสกิล long reach tackle ครับเป็นสกิลเกมรับนะครับแน่ลงตัวไหม Anchorman กับสกิลเกมรับ บางคนอยากได้เป็นพวก Visionary Pass นะครับผมเป็นสกิลแบบเอาไว้จ่ายบอลนะครับผมแต่ว่าถ้ามันอยู่กับตัวที่แบบ stat เกมรับกลางๆ หรือว่าไม่สูงมากเนี่ย long reach tackle อาจจะเป็นอาวุธที่เสริมให้มีความแน่นเรื่องของเกมรับมากขึ้นก็ได้ ให้ดู auto ก่อนนะครับแบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมก็จะได้ball control dribbling tight possession เนี่ยอยู่ที่เกณฑ์กลางๆนะครับผม แปดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ ระวังเรื่องของการเสียบอลนะครับเพราะตัวนี้ไม่ใช่สาย orchestrator นะ passing สวยนะ passing แบบ auto เนี่ยเก้าสิบสอง เก้าสิบสอง นะครับผมก็ถึงแม้จะเป็นตัวที่เน้นเกมรับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายในเรื่องของการจ่ายบอลที่ดีนะครับผมเกมรับ สี่ อย่างนะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า อยู่ในสู่อยู่ในเกณฑ์ที่สวยนะสำหรับวัย สามสิบห้า ปีและเกรดตัวฟรีคุณอย่าลืมว่าเป็นเกรดตัวฟรีนะครับผมไม่ใช่ร่าง epic ตอนอยู่ลิเวอร์พูลนะครับถ้าเป็นร่าง epic ตอนอยู่ลิเวอร์พูลจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะสวยกว่านี้ถูกป่ะแล้ว speed ไม่ได้ช้านะก็แปดสิบหกนะบางคนอาจจะดัน เก้าสิบ แต่ว่า Anchorman อาจจะไม่ต้องไปเสีย point ดันขนาดนั้นไหม Kicking Power แปดสิบหก นะครับความแข็งแกร่งนี่แหละนี่แหละประเด็นนะครับที่บางคนอาจจะว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนนะครับผม Anchorman หลาย ๆ ตัวนะครับผมอย่างเช่นพวกแฟรงค์ไลการ์ดวีเอล่าโรดี้อะไรพวกนี้เขาก็จะมีค่าความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างสูงนะครับหลายตัวก็ขึ้น เก้าสิบ บวกนะครับแต่ว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ jump jump ถามว่ามีประโยชน์ไหมกลางรับมีนะจังหวะที่ประตูฝั่งตรงข้ามเปิดโด่งมาอะไรเงี้ยนะฮะเปิดจุดพุมาอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบไปวิ่งเอ่อขึ้นสู้กับกองหน้าไงกลางรับนี่แหละครับผมอันนี้ก็ jump ก็สำคัญมันก็คือ aerial strength นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องปรับแล้วเพิ่มเนี่ยก็ผมคิดว่ามันจะต้องไปเพิ่มที่ตรงนี้ aerial strength แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะดันขึ้น เก้าสิบ แบบจะบี้ตะบันจะเอาความแข็งแกร่งแรงปะทะเนี่ยขึ้น เก้าสิบ เลยอ่ะมันต้องไปลด defending ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็ถ้าแนะนำส่วนตัวก็คิดว่าควรจะต้องเพิ่มเท่าที่เพิ่มได้แบบไม่ให้เสียสมดุลนะครับผมอ่ะดูที่ booster ก่อนแล้วกันนะครับ booster ที่เหมาะนะครับอันนี้ผมสุ่มได้เป็น booster passing นะแต่ถ้าเป็น booster ที่เหมาะเลยอ่ะ เออผมคิดว่ามันก็ได้หลายอันนะ shutdown defending อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบให้เลือกจริง ๆ เลยอะครับ ถ้าใครจะลงทุนใช้ booster แบบเลือกนะฮะ หรือว่า select booster ก็แนะนำเป็น dueling ก็ได้ เป็น booster เม็ดเดียวกับเม็ดแรกอะ <laughs> Dueling เพิ่มอีก หนึ่งตัวนะครับผมก็น่าจะดีที่สุดไหมนะครับแล้วจะไป หนึ่งร้อยสาม ได้ด้วย แต่สำหรับผมเองอ่ะผมเชียร์ หนึ่งร้อยสอง มากกว่านะ หนึ่งร้อยสอง เนี่ยคุณสามารถที่จะไม่ไม่ fix ตายตัวว่าจะต้องเป็น booster dueling หรือว่าโค้ชบางคนนะครับผมหรือว่าคุณไม่ต้องไปแบบลงทุนใช้เอ่อ select booster ก็ได้นะครับผมก็สุ่มได้ booster passing เพราะฉะนั้นผมไม่อยากเปลืองนะครับผมก็ใช้ booster passing ด้วยเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม passing ด้วยเมื่อกี้นะครับแต่ค่าพลังนะครับถ้าจะปรับนะฮะ stat ถ้าจะปรับนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะคือเราอาจจะต้องไปเพิ่ม aerial strength เพิ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องลดนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องไปลดที่ speed ไหมก็คือ lower body strength นะครับ lower body strength แปดนะครับก็ขอลดลงสักหกนะฮะเหลือ หก อันนี้เพิ่มลดเรื่องของ kicking power นะครับลดเรื่องของความเร็ว speed แล้วก็เรื่องของความอึดนะครับผมเราจะได้ point ขึ้นมา สี่ นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะลดนะครับผมก็คือ passing ครับ passing เนี่ยเราเอาแค่แบบ แปดสิบ ก็พอเอ้ยเก้าสิบ สีฟ้าก็พอนะครับเราจะได้ point ขึ้นมา หก หก point ตรงนี้เนี่ยถามว่าเอาไปใส่อะไรฮะเอาไปใส่ที่ aerial strength ตามที่บอกนั่นแหละครับปึ้งปึ้งปึ้งนะครับก็จะเป็น เจ็ด มันก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับลองวางเลขท้ายเอ้ยไม่ใช่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก เจ็ด สี่ นะครับผมอ่านะครับเราก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยนะเราจะได้เรื่องของความแข็งเพิ่มขึ้นมาที่เรามองว่าเป็นจุดอ่อนของเขานะครับในขณะที่ passing ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้สุ่มได้ booster passing นะครับ low pass step pass คุณก็ยังคง เก้าสิบ อยู่เหมือนเดิม อันนี้ผมได้ เก้าสิบเอ็ด เพราะว่าผมได้ booster passing มานะครับนี่ก็ยังขึ้นยังอยู่ที่สีฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับผม defending ไม่ควรลดไปมากกว่านี้นะครับผมบางคนอาจจะลดจนแบบ เก้าสิบ ปิมปิมอะไรเงี้ยเนาะยังไง Anchorman ก็ควรจะต้องเน้น passing หน่อยนะครับผม lower body strength ความเร็วที่เราลดเมื่อกี้นี้นะครับ kicking power กับความอึดเนี่ยความอึดก็ยังอยู่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด สีฟ้าอยู่นะครับแต่ว่าไอสิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับก็คือความแข็งแกร่งโอเคแหละถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เพิ่มดันถึง เก้าสิบ สีฟ้าได้ แต่อย่างน้อยมันก็แบบเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำให้จัมเนี่ยหนีสีส้มขึ้นมา แปดสิบเอ็ด ได้อีกด้วยนะครับผมเนาะผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับจริงๆเฮนเดอร์สันเนี่ยผมก็ลองลองเล่นทั้งแบบแบบนี้นะที่อัพแล้วก็ลองเล่นแบบ auto ไปรู้สึกว่ามันก็อาจจะอาจจะความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะในเรื่องของความรู้สึกนะครับแต่ในทางแบบตัวเลขอะเราก็มีค่าที่สูงขึ้นไว้กว่าเดิมหน่อยมันก็ทำให้เราสบายใจและเป็นเหมือนเป็นกุศโลบายว่าเฮ้ยเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับก็ลองดูนะครับก็ลองอัพดูนะครับใครที่เลือกเฮนเดอร์สันมาแล้วคิดว่าเฮ้ยไม่ถูกใจไม่ชอบอะไรเงี้ยยังแน่นไม่พอคุณอาจจะต้องปรับแผนไหมนะมีกลางรับ สอง ตัวช่วยกันไหมตัวเดียวอาจจะหนักไปไหมนะมันมีหลายปัจจัยทุกวันนี้นะการอัพค่าพลังมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะเรื่องของแผนการเล่นเรื่องของสไตล์การเล่นเรื่องของการปรับคำสั่งนักเตะ individual instruction หรือว่าเรื่องของการบังคับการคุมนักเตะเซนเตอร์หรือกองหลังด้วยเนี่ยก็ก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไปโทษนักเตะคนใดคนหนึ่งเลยก็ไม่ใช่นะครับผมจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ มาถึงคนสุดท้ายครับ และผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกเลือกกันเยอะที่สุดหรือไม่นะครับผมก็คือ Andrew Robertson ครับผมแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมพอมีทั้ง edge crossing แล้วก็ stat ค่าพลังมันก็แหมน่าใช้เหมือนกันนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เลือกนะ ทุกวันนี้ใครยังไม่ได้เลือกบ้างลองคอมเมนต์หน่อยนะครับผมอาจจะเลือกหลังจากดูคลิปนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ก็ค่อยค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับผมโรเบิร์ตสันนะครับผมสไตล์ของเขาจะเป็น attacking fullback นะครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับพอมีแบ็กออกมาบางคนคิดว่าอัพสายเซนเตอร์ได้ไหมพี่ไม่เหมาะ <laughs> ส่วนสูงแล้วก็สไตล์ด้วยก็pattern ค่าพลังเป็นเน้นเกมรุกมากกว่า โดยเฉพาะสกิล edge crossing นะครับเอาไว้เน้นเติมเกมรุกแล้วเปิดนะครับผมก็มี edge crossing มาหนึ่งสกิลนะครับอ่ะให้ดูค่าพลังแบบ auto ก่อนเหมือนเดิมนะครับ สูงสุดทุกตัวในแพ็คนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขเรื่องของโค้ชเรื่องของ booster แตกต่างกันไป ถ้า auto นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมใช้โค้ชอินสกี้นะ แล้วก็ booster ผมสุ่มไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น booster defending นะเนี่ยสุ่มเป็น defending ไปนะครับ แต่ถ้าเป็น booster ที่แบบตรงสายแล้วแบบลงตัวเลยเนี่ยผมแนะนำเป็น dueling นะครับ dueling นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเปลืองคุณอาจจะสุ่มได้ booster อื่นนะครับผมที่แบบเป็น booster สายเกมรับหรือ booster เอ่อความคล่องตัว agility ball carrying นะครับหรือแม้กระทั่งพวก passing ก็ตามจะเก็บไว้ก็ได้ถ้าไม่อยากเปลืองนะ บางที booster มันหายากนะครับเนาะไอไอ select booster ที่แบบเลือกมันหายากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับให้ดู auto ก่อนนะ อันนี้ผมใช้ defending นะครับแบบแบบสุ่มมาได้นะครับผมถ้า auto เนี่ย passing มันจะมันจะไม่ถึง เก้าสิบ นะครับอ่า lofted pass มันจะได้แค่ แปดสิบแปด นะครับ lofted pass นี่คือค่าเรื่องของการเปิดบอลโด่งนะครับผมลูกโด่งนะ เพราะฉะนั้นเวลาการเติมขึ้นไปแล้วเปิด cross จากริมเส้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องปรับขึ้น เก้าสิบ นะครับผม แล้วก็ลูกโค้ง แปดสิบสอง เกมรับก็ได้ประมาณนี้แหละ คือมันเป็นแบ็กสายเกมบุกนะครับผมเกมรับมันไม่มีสีฟ้า สี่ อย่างนะครับ ก็ไม่ควรดันด้วยนะ ไม่งั้นจะเสีย point ที่ควรจำเป็นเกินไปหรือเปล่านะครับ แปดสิบสาม แปดสิบห้า เก้าสิบสอง เก้าสิบ นะครับผมอ่า speed นี้จุดเด่นเลยนะครับผมคือยังไงแบ็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบ็กเกมรุกเกมรับ speed สำคัญมากๆนะครับผมยิ่งแบบใกล้ๆเฉียดเฉียดร้อยยิ่งดีนะครับผม speed ได้ เก้าสิบเจ็ดถ้า auto นะครับเตะแรง เก้าสิบสาม เตะแรงนี้เอาไว้แบบเปิดได้นะเออพวก edge crossing เปิดแบบตุบตุบตุบนะถึงหัวไวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ความอึดก็สำคัญเหมือนกันนะครับวิ่งขึ้นลงอะไรเงี้ยก็สำคัญเป็น stat ที่สำคัญความเร็วความอึดนี่ของคู่กันของแบ็กนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ค่อนข้างแบบสวยแต่แค่แบบมันขาดไอ้ crossing ไอ้ passing passing lofted pass เนี่ยมันไม่ถึงแปดอ่ะไม่ถึง เก้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องปรับนิดนึงนะครับจริงๆโรเบอร์สันเนี่ยผมก็อยากจะรีวิวแบบเต็มๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะต้องไปใช้เวลาหลายๆหลายจุดนะครับผมแต่คือไปลองไปเล่นมาแล้วนะครับเพราะคิดว่ายังไงก็ควรต้องดัน passing หน่อยนะครับผมในการดัน passing เนี่ยเราอาจจะต้องไปลด lower body strength นะครับก็คือความอึดนั่นเอง ความอึดจากเดิม สิบสี่ นะครับก็ลดลงเหลือสัก สิบสอง นะครับจะได้ point ขึ้นมาถึง แปด point เนี่ยบางคนอาจจะไปลด defending หรือไปแบ็กสายเกมบุกไปลด defending ดีไหมพี่ ถ้าลด defending อ่ะมันจะแบบหลุดหลุด เก้าสิบ สีฟ้าไปนะครับผมแล้วก็บางทีมันต้องไปลงมาช่วยเกมรับบ้างนะครับผมก็ขอลด lower body strength ก็ก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ที่ passing เลย passing ใส่เข้าไป passing จากเดิม สี่ นะฮะใส่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น แปด เลยฮะเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูผิดจำผิดจำผิด passing ใส่ หก พอนะครับ lower body strength ใส่ สิบสามโอ้ยตาลาย ไปเล่นมาแล้วก็แบบปรับไปปรับมางงๆนะฮะหก สี่ แปด สิบสาม แปด สี่ฮะเออแค่นี้ก็พอแล้วจะทำให้ lofted pass เนี่ยขึ้น เก้าสิบ สีฟ้าแล้วนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดผมใช้ booster defending ที่ผมสุ่มมาได้เมื่อกี้นะฮะ overall มันจะได้ หนึ่งร้อยสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ booster dueling นะครับอ่าที่ผมแนะนำเมื่อกี้เนี่ยสำหรับโค้ชบางคนอย่างเช่นพวกคาเปโลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไป หนึ่งร้อยสาม ได้นะอืมสวยข้างข้างนอกและข้างในด้วยนะครับผมนี่ lofted pass เราจะขึ้น เก้าสิบเอ็ด นะครับผมเมื่อกี้เราลด speed ลด lower body strength ไปนะครับผมก็จะทำให้ speed เนี่ยตกลงมา เก้าสิบหก แล้วก็ความอึดตกมา เก้าสิบเก้า นะครับแต่เราได้ lofted pass เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้ดัน lofted pass ขึ้น เก้าสิบเอ็ด เพราะยังไง edge crossing ก็ต้องแบบเติมขึ้นไปเปิดบ่อยอยู่แล้วถูกปะนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณได้ booster อะไรนะครับแล้วก็คุณใช้โค้ชอะไรนะครับอันนี้ผมใช้โค้ชอิสกี้แล้วก็ booster defending ก็เลยเป็น เก้าสิบสอง ถ้าใครใช้ dueling นะครับผมแบบเน้นๆเลย dueling เนี่ยก็ไป เก้าสิบสาม ได้ประมาณ สองสาม โค้ชเหมือนกันนะครับผมแบบนี้โอเคนะครับผมว่าโอเคนะครับผมแล้วก็ skill ที่ติดตัวมานะครับผมก็มี one touch pass through passing ไม่มี skill ครองบอลเลยนะ พวกแบ็กบางคนชอบไปใส่ double touch ด้วยนะ ใส่ได้ก็ดีฮะเอาไว้แบบ speed ขึ้นไปแล้วก็หลุดไปเนี่ย skill move เนี่ย double touch sole control นะใส่เข้าไปด้วยก็ดีนะครับผมส่วน skill pass pinpoint edge crossing มีอยู่แล้วนะครับ one touch pass through passing อะไรพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับผม skill เกมรับมันก็ยังขาด blocker นะครับ blocker ไม่มีนะฮะก็ใส่ blocker ไปนะครับก็คือ sole control double touch blocker อะไรพวกนี้นะครับผมก็ใส่ไว้ได้นะครับผมสำหรับ Andrew Robertson นะครับผมสุดท้ายนี้ผมเชื่อว่ามันยังไม่จบแล้วครับผมกับคำว่าเลือกตัวไหนดี <laughs> ทุกวันนี้ผมเชื่อว่ายังมีคนที่ยังเลือกไม่ได้นะครับแต่ก็มีหลายคนเนี่ยน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เลือกไปแล้วแล้วก็ไปลองเล่นแล้วนะครับแต่เรื่องของการอัพหรือว่ามุมมองในการรีวิวเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมในมุมมองผมเองนะครับก็ตามที่ได้บอกได้เล่าไปทั้ง สี่ ตัวนะครับจริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจจะทำตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับแต่ว่าแบบใจนึงก็ชั่งใจว่าขอลองก่อนได้ไหมขอลองเล่นก่อนนะครับขอลองเล่นให้ครบทุกตัวก่อนแล้วก็มาพูดในภาพที่หลังจากที่เราได้ลองใช้แล้วนะครับในมุมมองของตัวเองนะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างตามที่ผมไปบอกไปนะครับผมมันเป็นแค่แนวทางนะครับผมเนาะในการที่จะลองเล่นลองอัพลองเลือกอะไรแบบไหนนะครับแต่ว่าใครที่เลือกไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
Seen a lot of change,
ผมก็เลือกแล้วก็เล่นให้เต็มที่เล่นให้คุ้มค่านะครับหรือถ้าเกิดใคร
been through a lot of pain.
มี ไอ ดีอื่นอีกเนี่ยก็เป็นแนวทางแล้วกันนะ
Things are not the same
ครับโอเคฮะประมาณนี้ฮะใครไม่ได้ติดตามช่อง
as they were a year ago.
bomzaghi4 บอมสกี้รีวิว ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิป
But all will be okay. I move on each and every day.
นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครเล่นแล้วเป็นยัง ไงมีมุมมองแตกต่างจากผมก็คอมเมนต์พูดคุยกัน
The past is where it stays,
ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่มาอ่านคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.